สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะถาลาหะ อาโรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนปันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิ ปาจิมา ชนะตานุคัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกตาปนาการบุเตปฏิคานาโต อามา คันเทียครตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อันธรรมาเอียงพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปาคณมการันเจวะพุทธานุสตินยัญจะอากโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโฆมนะภะคะวันตาเอ วังกัลยาโนกิยติสัตโตอาภุคโต อิ ติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิ โต อนุตตร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติ
หันธรรมยังพุทธาภิกิติงกโรมาเส
พุทธวาลหันตวรตาภิกุณาภิโยโต สุทธาภิญาณกรุณาหิสมาคตาโต โหเทสิโยสุชนะตังอมาลังวาสุโร วันทามหันธรรมรนังศิรสาจิเนทังพุทโธโยสัพพปานินางสารนังเอมมุตตมัง อาธมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธาสาหาสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขาสกาตาจวิทาตาจหิตาสเว พุทธาสาหันนิยาเทมิสริรังเจียวิทานจิทัง วันทานโตหังยาเรสาเมพุทธัสเสวาสุโพธิตัง นาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวลัง เอ เตนะสัจวาเจนะวะเตยังสัตุสาสเน พุทธาเมวันนามาเนนะยังบุญญามาสุตังอิทังอาเพปิอันตรายาเมมาเหสุตาสเตชะสา กายนะวาจายาวเจตสาวาพุเทกุกมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิฆานาตุตยันตังการันตะเลสังวริตุงวะพุเท
หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเส
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอ มะนะยิโกปั จัตตังเวทิตาโพวินโยหิติ
หันธรรมยังธรรมังวิกิติงกโรมาเส
วากาตตาทิปุณโยกวาเสนาสยโย โย มาคปาคปริยติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโรกปตนาตถาธาริธาริ วันทามหานามหาลาวรธรรมเมตตา ธัมโมโยสัพพปานินางสารนังเทมโมตมัง ตุติยานุสติยนานังวันทามิตังสิเลนะหัง ธัมมาสาหาสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโล ธัมโมทุกขาสคาตาชวิทาตาจหิตาสเม ธัมมาสาหังนิยาเตมิสริรัตเจียวิทานจิทัง วันทานโนหังยาเรสามิธรรมาเสวะสุธรรมตัง นาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวาลัง เอ เตนะสัจวาเจนวานายาสาธุสาสเน ธัมมังเมวันนามาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุนตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายาวเจตสาวาธัมเมกุกมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุติยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวธรรมเม
อันธรรม ยังสังฆานุสตินยังกโรมาเส
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุ ชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสั Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se.
Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me
saraṇaṃ varaṃ.
Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe.
หาคุณวิน ขัดธรรมจักรหน่อยเร็ว ขัดธรรมจักร